สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องBen Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน 12 นักษัตร ปี 2564 ปีกุน คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีกุน เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีกุน เดือนตุลาคม การงานจะประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะคะ งานเก่าๆ หรือปัญหาที่ค้างๆเก่าๆนะคะ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างจะช่วยทำให้คุณมีความก้าวหน้า หรือแบ่งเบาภาระของคุณได้มากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านการเงินค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องใช้จ่ายเงินทองนะคะ เก็บเงินไม่อยู่นะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับคดี บุตรหลานบริวารเจ็บป่วยต้องใช้เงินมากในตอนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาต้องใช้จ่ายมากนะคะ ระวังจะเกิดหนี้สินนะคะ หรือว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านความรักค่ะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ หากมีปัญหากันอยู่ จะสามารถแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยลงตัวได้ดีค่ะ คุณจะได้หน้าที่การงานใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ครอบครัวมีความอบอุ่น มีความรักใคร่กันดีนะคะ ค่ะ ยังไงในเรื่องของความรัก ถ้ามีปัญหากันก็ให้หันหน้าเข้าหากันนะคะ มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ ให้ใช้สติในการครองชีวิตนะคะ และทุกอย่างจะดีนะคะ ใช้เหตุและผลนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูด้านสุขภาพค่ะ ให้ระวังจะเจ็บป่วยค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทชาตามนิ้วตามแขนนะคะ ตามขานะคะ และระวังโรคกระเพาะนะคะ ยังไงขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะ ให้คุณไปบริจาคเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ เครื่องนุ่งห่ม บริจาคน้ำดื่ม น้ำประปานะคะ หรือว่าทำบุญหนังสือธรรมะเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์นะคะ จากที่ร้ายก็จะได้กลายเป็นดี จากที่ดีก็จะได้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะ ในส่วนของปีกุน เดือนตุลาคมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ